สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวรวยเหนือดวง ปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท หากจะกล่าวถึงพระเครื่องที่มีชื่อเสียงมาแต่โบราณ ที่โดดเด่นด้านเงินทอง โชคลาภและค้าขาย จนได้รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องของเมืองไทย ก็ต้องยกให้เหรียญเจ้าสัว โดยแรกเริ่มเดิมทีนั้นปฐมบทกำเนิดของเหรียญเจ้าสัวได้แก่หลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้ว ซึ่งเดิมทีเหรียญทรงนี้ยังไม่มีชื่อเรียกแต่อย่างใด แต่เมื่อผู้คนนำไปบูชาแล้ว ต่างร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้า จึงได้รับการขนานนามยกย่องให้ชื่อว่าเป็นเหรียญเจ้าสัว พุทธคุณเหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญ เชื่อกันว่าผู้ที่ห้อยบูชาเหรียญเจ้าสัวแล้วทำมาหากินด้วยความตั้งใจ ก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกคน ผู้ที่มีเหรียญนี้ไว้ล้วนแล้วแต่อุดมด้วยโชคลาภทรัพย์สินพูนทวีมีฐานะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ โดยเหรียญเจ้าสัวรวยเหนือดวงรุ่นนี้ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านได้ให้ความเมตตาในการออกแบบจรดยันประดับด้านหลังเหรียญเป็นกรณีพิเศษ และยังปลุกเสกเดียวให้เป็นการเฉพาะอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการบูชาไปบูรณะเสนาสนะต่างๆของวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นวัดในถิ่นทุรกันดารและขัดสนเป็นอย่างมากนอกจากเหรียญรุ่นนี้จะปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ศิลาแล้ว ยังได้รับการปลุกเสกรวมกว่า หก วาระ โดยพระเกจิคณาจารย์อีกกว่า ยี่สิบ รูป อาทิ หลวงพ่อประสูติวัดในเต่า พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญ หลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอม และวาระสุดท้าย พิธีเสาห้า ส่งท้ายปีมังกรเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ซึ่งลายยันพระคาถาที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเลือกมาใช้ประทับด้านหลังเหรียญรุ่นนี้ คือยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งเป็นทรงน้ำเต้า โดยหลวงปู่บอกว่าทรงน้ำเต้า ดูดทรัพย์ ดูดโชคลาภ ดูดเงินทอง ใครมีไว้บูชาจะได้เป็นเจ้าสัวสมชื่อ รวยเหนือดวง รวยเหนือใคร มีชัยเหนือทุกคน และคำว่ารวยเหนือดวง นามมงคลจากหลวงปู่ศิลา คือรวยกว่าที่โชคชะตากำหนด ใครเกิดมายากจน ก็ขอให้ร่ำรวยนี่คือวาจาสิทธิ์จากพระอริยะเหนือโลก หลวงปู่ศิลาสิริจันโท สนใจบูชาเหรียญเจ้าสัว รวยเหนือดวงได้ที่ ไลน์ แอท เอส แปดแปดแปดเก้า หรือคงกระพันสโตร์ เรื่องลี้ลับในวันนี้เป็นเรื่องราวจากคุณลุงสังคีต จันทนโพธินะครับ จากหนังสือทางสมิงผ่านและวิญญาณไพรเรื่องราวของนักเขียนท่านนี้ บันทึกวิถีชีวิตของพรานป่าวิถีชีวิตของสัตว์ป่าไว้ได้อย่างน่าสนใจ ไปฟังกันเลยครับ พรานถือว่าเรื่องการยิงสัตว์ป่าให้ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นมารยาทที่ต้องระมัดระวังให้มาก เพราะชาวป่าชาวบ้านที่ออกหากินในป่าไม่ได้รู้อีโนอีเนด้วยก็อาจโดนสัตว์ที่ถูกยิงบาดเจ็บมาแก้แค้นมนุษย์แล้วก็คิดบัญชีทำให้เสียชีวิตแทนคนอื่นได้โดยไม่จำเป็น สัตว์ป่านั้นตามปกติก็จะดุร้ายอยู่แล้วแต่ด้วยหัวใจของมันถ้าต้องจารึกความบอบช้ำความแค้นวันใดวันหนึ่งที่บาดแผลของมันหายสนิทดีความดุร้ายจะเพิ่มขึ้นเป็นสองหรือสามเท่ามันจะโกรธแค้นแค้นเคืองมนุษย์บางครั้งเจอคนที่ถือปืนมันก็จะโผล่เข้างับแล้วก็ตบปืนอีกด้วย หมีเป็นสัตว์ป่าประเภทหนึ่งที่ดุร้ายโดยเฉพาะถ้าหากว่าโดนทำร้ายได้รับบาดเจ็บมาแล้ว กรงอุ้งเล็บของหมีนั้นถ้าตะปบเหยื่อเข้าเมื่อไรคนที่โดนถ้าไม่ตายก็คงถึงขั้นโคม่าอย่างแรงเลยทีเดียวล่ะครับ สำหรับมนุษย์หมีเป็นสัตว์ประหลาดทั้งๆที่ร่างกายใหญ่กว่าไม่น่าเชื่อว่าหมีนั้นไม่ชอบสบในตากับคนโดยเฉพาะถ้าเกิดขึ้นในป่าไม่มีใครบอกเหตุผลได้ว่าเพราะอะไรทุกครั้งที่ประจันหน้ากันนั้นมันจะไม่ตะปบส่วนอื่นของร่างกายเหมือนกับเสือแต่มันจะคล้ายกับหมูก็คือมันจะเจาะลงบริเวณแถวโคนหว่างขาทุกครั้งที่ประจันหน้ากับคนนั้นมันจะไม่ตะปบส่วนอื่นๆของร่างกายเหมือนเสือหมูก็เหมือนกันก็จะมีความคล้ายกับเสือก็คือจะเจาะเข้าที่บริเวณโคนหว่างขาส่วนหมีจะตะปบตรงศีรษะบริเวณท้ายทอยด้วยอุ้งเล็บขาหน้าแล้วก็ถลกหนังหัวมาปิดลูกตาทำแบบนี้อยู่หลายๆครั้งหลายๆเคสทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ จริงอยู่หมีเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีรูปร่างใหญ่โตตัวของมันก็น้องๆถังยางมะตอยหนังก็หนายิงยากเพราะมีน้ำอดน้ำทนมากแต่ทุกๆครั้งที่ถูกปืนนัดแรกมันจะแหกปากร้องเหมือนวัวสิบตัวถูกเชือดคอพร้อมๆกัน เสียงของหมีที่ถูกปืนนั้นจะสะท้อนสถานไปทั้งหุบห้วยและขุนดอยขยมขวัญพรานมือใหม่ได้ดีนักเลย สำหรับพรานผู้เจนป่านั้นเขาจะเลือกภูมิประเทศที่สูงกว่าในการปะทะกับหมีเพราะพรานรู้ดีว่าหมีเมื่อถูกยิงมันจะม้วนตัวกลมๆแล้วกลิ้งลงมาจากที่สูงตามส่วนลาดของไหล่เขาพร้อมกับร้องเสียงดังคับป่าไม่ว่ากระสุนปืนจะถูกจุดสำคัญหรือไม่ก็ตาม ในที่สุดถ้าหากพรานนั้นอยู่ที่ต่ำแล้วยิงหมีซึ่งอยู่ในที่สูงถ้าเป็นเช่นนี้ก็คงพึงสังวรได้ว่าควรจะต้องรีบวิ่งหนีอย่างโดยเร็วเพราะมันเสี่ยงอันตรายเกินไป เพราะถึงแม้เป้าจะตัวใหญ่เป็นขนาดถังยางมะตอยก็ตามมันก็อันตรายในการที่จะกลิ้งลงมาทับเราแล้วในป่าถ้ามีที่แคบต้นไม้มากมายบางครั้งก็ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนกลายเป็นถูกหมีทับตายก็มีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ถ้ามีที่ราบเรียบในที่ที่ประจันหน้ากันนั้นหมีที่ถูกยิงและพรานไม่สามารถเปิดแผลฉกรรจ์ในร่างกายหมีได้มันก็จะควบสี่ตีนเข้าชาร์จทันทีการยิงในขณะนั้นที่มันควบเข้าใส่อย่างรุนแรงนั้นมันค่อนข้างจะอันตรายมากเพราะการยิงแสกหน้าหมีเมื่อตอนที่มันก้มมุดมานั้นมักไม่ได้ผลไม่ว่าจะเป็นไรเฟิลหรือว่าลูกซอง แรงทะลุทะลวงของปืนขนาดจุดสามห้าแมกนัมนั้นมันก็อาจจะพอมีหวังบ้างแต่สำหรับขนาดที่ต่ำกว่าสามสิบหรือจุดสามศูนย์สี่นั้นเชื่อว่าคงสะกดมันไม่อยู่อย่างแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งการยิงแบบฉุกละหุกนั้นแม้แต่พรานเก่าๆก็ยังไม่วายเต้นเป็นเจ้าเข้าได้เหมือนกัน สัตว์ป่าทุกชนิดจุดตายจะอยู่ที่แสกหน้ารูหูคอต่อและที่โคนขาหน้าหรือที่พรานนิยมเรียกกันว่ารักแร้แดง สำหรับหมีจุดต่างๆเหล่านี้ไม่ค่อยเป็นผลเพราะหัวใจของหมีนั้นไม่ได้อยู่ที่โคนขาหน้าแต่จะคล้อยๆมากลางลำตัวเกือบจะถึงเอว ดังนั้นแถบนี้จึงเป็นแถบที่พรานมักจะเลือกเอาเป็นจุดตายที่จะสามารถยับยั้งมันได้แต่พรานก็รู้ว่าการยิงสัตว์ที่วิ่งเข้าชาร์จนั้นการหมายที่จะยิงหัวใจกับเป้าที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วย่อมไม่มีทางเป็นไปได้ สำหรับหมีส่วนที่พรานจะหยุดมันได้และบังคับให้มันเป็นเป้านิ่งนั่นก็คือการยิงที่เอวถึงแม้จะพลาดจากจุดหัวใจแต่มันก็จะหยุดในทันทีสุดล้มลงก้นกระแทกหมุนเป็นวงกลมเหมือนนั่งเก้าอี้ตัดผมเลยทีเดียว คราวนี้หากพรานมีความใจเย็นเพียงพอก็เดินเข้าไปหามันแล้วก็ยิงทีละนัดซ้ำมันจะถึงกาลอวสานเมื่อไหร่นั้นก็อยู่ที่จะยิงจุดตายของมันได้หลังจากนั้นหรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะยังไงรูปตัววีจุดที่อยู่ตอนล่างสุดของตัววีนั่นแหละครับคือจุดที่หัวใจของมันอยู่ ฟังมาถึงตรงนี้ท่านผู้ฟังอาจจะเชื่อครึ่งและไม่เชื่อครึ่งว่าหมูป่าในป่านั้นน้ำมันแทบจะไม่มีเลยตรงข้ามกับหมีที่ให้น้ำมันซึ่งเคี่ยวแล้วเก็บได้เป็นปี๊บหนังของมันจะชุ่มไปด้วยน้ำมันมากเสียจนไม่มีใครฟอกหนังหมีได้ทั้งผืนเลย หมีเป็นสัตว์ที่ทนทานต่อการกระแทกกระทั้นกลิ้งลงเขาไปโดยร่างกายของมันไม่ได้รับบาดเจ็บไม่เป็นอะไรเลยมนุษย์จึงเชื่อว่าหมีนั้นจะต้องมีของดีติดตัวอย่างแน่นอนและของดีที่ว่านั้นก็คือดีหมีนั่นเองครับ ดีหมีมีราคาแพงแล้วก็หายากดีหมีมีขนาดใหญ่ถุงก็โตกว่าสัตว์ชนิดอื่น เมื่อพรานได้หมีมาเขายังจะไม่ตัดเอาถุงน้ำดีในทันทีแต่จะต้องทิ้งไว้สักหนึ่งคืนก่อนเพื่อให้น้ำดีที่กระจัดกระจายไปอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนั้นเดินทางกลับเข้าถุงน้ำดีซะก่อนมันเป็นการเดินทางกลับครั้งสุดท้ายและเมื่อตัดในวันรุ่งขึ้นจะได้ดีหมีที่มีน้ำดีอยู่เต็มมีขนาดใหญ่และได้ราคาดีนั่นเองครับ ฤดูฝนในป่าดงดิบและดงดอยนั้นเนื่องจากต้นไม้มีมากและหนาแน่นความชื้นก็มีมากละอองฝนโปรยปลายไปทั่วมองทางไหนก็จะเห็นเป็นสายของกลุ่มเมฆสีเทาอยู่บนขุนเขาและทิวดอยที่สลับซับซ้อนต้นไม้ในป่าซึ่งแห้งโกรนในฤดูแล้งเมื่อฝนเริ่มมาความชื้นมีมากมันก็สลัดใบเก่าผลิใบใหม่สีเขียวอ่อนและสีอื่นๆผุดขึ้นเต็มราวป่าดูแล้วมีความชุ่มเย็นมีชีวิตชีวามากเหลือเกิน ต้นไผ่ซึ่งมีมากมายกระจัดกระจายไปทั่วหมู่บ้านเมืองไงดอยนางที่อำเภอเชียงดาวติดกับบ้านมูเซอร์ต้นไผ่มีการแตกหน่อแล้วก็เริ่มขยายพันธุ์ตามธรรมชาติตามกาลเวลาและเมื่อฤดูฝนเข้ามาเยือน หน่อไม้เป็นอาหารหลักรองจากข้าวแล้วก็เป็นของยังชีพของคนในป่าที่ไม่เคยเบื่อหน่ายแล้วก็มีจำนวนมากมายเหลือขนานับมีมากชนิดที่เรียกว่ามีทั่วหุบห้วยและขุนดอยเลยทีเดียว ชีวิตของคนในป่ากับหน่อไม้เป็นอาหารโอชะที่แยกกันไม่ออกตลอดระยะเวลา ห้าหก เดือนที่ฝนพรำนั้นนับเป็นโอกาสอันดีที่ชาวบ้านป่าจะได้ออกเก็บหาแล้วก็นำมาไว้บริโภคบางคนก็ดองเปรี้ยวเป็นหน่อไม้ดองบางคนก็นำมาต้มอัดเก็บใส่ปี๊บเอาไว้ออกจำหน่ายขายกินยามฤดูหนาวและฤดูแล้ง หน้าที่มีหน่อไม้ชาวบ้านก็ต้องเรียกว่าเป็นวินาทีทองที่จะเก็บเอาไว้ทำกินแล้วก็เก็บเอาไว้ขายสร้างรายได้ให้กับตนเองอีกด้วย หน่อไม้ในป่านั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของใครก็แสวงหาเก็บมากินเก็บมาขายได้อย่างมีอิสระ ขึ้นชื่อว่าป่านั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของพรานหวันก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปก็คือมีสิทธิ์ที่จะออกไปเก็บหาหน่อไม้มาต้มจิ้มน้ำพริกเหมือนกับคนอื่นๆได้เหมือนกันเช้าวันนั้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆฝนที่ตกมาตลอดทั้งคืนและวันนี้เขาก็ต้องออกไปอีกเป็นเช่นนี้ทุกวัน คนบ้านป่าเขาจะเรียกอากาศแบบนี้ว่าฝนกลางพรรษาแต่เมื่อพรานหวันตั้งใจแล้วถึงแม้ว่าดินฟ้าอากาศจะไม่อำนวยหากไม่ออกไปก็คงไม่มีอะไรกิน เขาเดินออกไปด้วยอาหารยัดถุงย่ามในผ้าขาวม้ามีเสียมอีกหนึ่งเล่มแต่สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือปืนลูกซองเดียวสตีเฟนกระบอกนี้สโลแกนของคนเข้าป่าก็มีอยู่ว่าเข้าเถื่อนอย่าลืมพระเข้าป่าอย่าลืมปืน ลูกปืนปลอกสีแดงส้มยี่ห้ออีเล่ชนิดเบอร์สี่อีกสองนัดเตรียมไว้สำหรับยิงกระต่ายหรือไก่กระรอกลูก แอล จี หรือ เอช จี ลูกขนาดหนักๆสำหรับยิงสัตว์ใหญ่ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องเอาไปก็ได้เพราะที่ที่พรานหวันไปขุดหาหน่อไม้นั้นมันเป็นป่าที่ห่างหมู่บ้านเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้นพวกเก้งกวางที่ไหนมันจะมาล่ะครับเพราะสัตว์เหล่านี้เขาก็กลัวคนเหมือนกันมันไม่มาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านอย่างแน่นอน หากว่าออกไปขุดหน่อไม้แล้วได้ไก่ป่าสักตัวค่ำวันนี้คงจะมีอะไรอร่อยๆกินอากาศเย็นๆสบายแบบนี้เหล้าโรงสักกรึบสองกรึบมันก็คงแก้หนาวได้ดีจะตายไปเครื่องมือขุดหน่อไม้นั้นก็มีแต่เสียมท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยนะครับว่าหน่อไม้ทำไมไม่ใช้มีดตัดเพราะหน่อไม้อย่างนั้นหน่อมันจะแก่เคี้ยวยากถ้าหากว่าฟันไม่ดีเนี่ยก็คงเหนื่อยสงสารเหงือกและฟันเป็นอย่างมากครับ ไอ้หน่อไม้ที่เนื้อดีและวิเศษนั้นคนป่าเขาชอบพวกหน่อที่อยู่ใต้ดินหมายถึงมันจะมียอดเพียงหนึ่งนิ้วโผล่พ้นดินขึ้นมาหน่อชนิดนั้นมันจะกรอบแล้วก็นุ่มดีนักล่ะครับดังนั้นเสียมหรือที่เขาเรียกกันว่ากระเสียมด้ามยาวสักหนึ่งเมตรใส่ถุงย่ามไปจึงมีความจำเป็นมากๆครับ พรานหวันกับพรรคพวกพรานชาวบ้านเดียวกัน สี่ห้า คนและสุนัขพื้นบ้านอีกสองตัวจึงออกเดินทางกันไปเพราะทุกคนรู้ว่าในป่าไผ่ตอนที่ฝนพรำๆนั้นมันรกทึบและเต็มไปด้วยฝูงยุงและแมลงต่างๆนอกจากจุดนั้นยังต้องระวังสัตว์อื่นๆที่โปรดปรานหน่อไม้ด้วยเหมือนกันพอถึงป่าไผ่ริมลำห้วยทุกคนก็แยกย้ายไปขุดหาเลือกเอาบริเวณที่แต่ละคนพอใจ พรานหวันซึ่งเคยเป็นพรานล่าสัตว์แต่วันนี้แปรสภาพมาเป็นพรานล่าหน่อไม้เขาปลีกตัวไปพร้อมกับสุนัขโกโรโกโสตัวหนึ่งหนึ่งในจำนวนสองตัวที่ไปด้วยกันอีกตัวหนึ่งตามใครไปก็ไม่รู้ปืนและย่ามพรานหวันก็วางเอาไว้ใกล้ๆตัวเผื่อว่ายามฉุกเฉินหน้าสิวหน้าขวานจะได้คว้ามาใช้ได้ทันทีมีดเดินป่าก็กองไว้แล้วก็วางไว้กับถุงย่ามที่ใส่ห่อข้าวซึ่งบัดนี้ห่อข้าวก็เอาแขวนไว้กับกิ่งไผ่เพื่อไม่ให้มดขึ้นนั่นเอง จำได้ว่าหน่อไม้นั้นพรานหวันขุดได้ยังไม่ถึงครึ่งย่ามแล้วก็ไม่เกินสิบหน่อแน่นอนเสียงหมาที่ติดตามมาก็เห่าขึ้นเสียงมันเริ่มถี่ยิบแล้วก็ดังไปไกลขึ้นห่างออกไปทางกอไผ่ด้านหน้าห่างออกไปประมาณแปดวาสัญชาตญาณมันกระตุ้นวูบให้เกิดความรู้สึกในการระวังภัยขึ้นทันทีพรานหวันกระโดดเข้าคว้าปืนไว้ก่อนมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ก่อนที่จะได้คำตอบเจ้าของร่างที่เสียงสุนัขนั้นเห่าขรมไม่หยุดก็ปรากฏร่างขึ้นมันคือเจ้าถังยังมาต่อยผมพูดไม่ผิดแล้วครับขนาดของมันผิดกันนิดเดียว ตรงที่ถังยางมะตอยวิ่งเคลื่อนไหวไม่ได้แต่นี่มันวิ่งเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วใช่แล้วครับมันคือหมีหมีควายตัวมหึมามันควบสี่ตีนเต็มเหยียดหนีสุนัขที่ไล่เห่าตามหลังมันมุ่งหน้ามาทางพรานหวันฝ่ายพรานหวันนั้นพอเห็นภาพอย่างนี้ก็ตกใจเล็กน้อยแต่เมื่อแน่ชัดแล้วว่าวิญญาณป่าที่หล่อหลอมหัวใจเขามาตั้งแต่เด็กแต่ไหนแต่ไรนั้นเป็นอย่างไรและเขาเป็นพรานเขาจะมาอ่อนแอไม่สู้ได้อย่างไร เขามีหน้าที่ที่จะต้องเข้มแข็งแล้วก็ทำหัวใจให้เป็นหินให้ได้เขาตกใจสะดุ้งในช่วงแรกเท่านั้นแต่หลังจากที่ระงับมันได้สติก็มาความกลัวนั้นกลัวอย่างแน่นอนในหัวใจแต่สัญชาตญาณพรานมันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติปืนลูกซองสตีเฟนเดียวถูกตวัดขึ้นประทับบ่าผ่านท้ายเข้าซอกไหลยังไม่ทันจะสนิทดีนิ้วชี้ก็สอดเข้าไปในกรงไกแล้วเขาก็กระดิกทันที เสียงปืนดังก้องป่าระยะแค่นั้นแทบจะไม่ต้องเล็งเพราะมันใกล้มากหมีเคราะห์ร้ายร้องโวยวายเสียงดังโอกอากก้องป่าเมื่อสิ้นเสียงปืนพร้อมกับแรงปะทะของกระสุนทำให้หมีที่ถูกยิงหยุดกึกอยู่กับที่พรานหน่อไม้อีก สามสี่ คนเพ่นหนีกันวูบวาบ เสียงหมาก็ไล่เห่าดังทีขึ้นผิดคาดที่ว่ากระสุนนัดนั้นจะสามารถสะกดมันไว้ได้พรานหวันลืมไปว่าลูกปืนอีเล่นั้นเบอร์สี่เป็นเบอร์ที่เตรียมไว้ยิงไก่ป่าและกระต่ายกระรอกเท่านั้นเมื่อมายิงหมีอย่างเก่งก็ได้แค่ขนร่วงไม่กี่เส้นเท่านั้นล่ะครับจริงอยู่ที่แรงปะทะนั้นมันอาจจะสูงถึง สามพัน ฟุตปอนด์มันอาจจะส่งร่างเจ้าหมีจอมโหดให้ลงไปนอนเคเก้ได้แต่กระสุนนัดนั้นทำให้มันบันดาลโทสะมากขึ้นอีกพอสิ้นเสียงร้องคราวนี้มันยืนขึ้นสองขาก้าวเดินสามขุมเข้ามาหาพรานหวันทันที มันกางอุ้งตีเล็บหน้าเหมือนนกอินทรีพยาดปีกและมันก็พร้อมที่จะตะครุบเหยื่อในตอนนี้ พรานหวันก็ตกใจอยู่เหมือนกันเพราะเครื่องทุ่นแรงนั้นคว่ำคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยลูกปืนนัดใหม่ก็ยัดเข้าไปในลำกล้องไม่ทันและตอนนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้สายตาของเขาทิ้งร่างหมีทูตมรณะตัวนั้นไม่ได้มันย่างก้าวเข้ามาจนใกล้แล้วก็ใกล้มากๆซะจนมองเห็นโพรงคอและปากสีแดงรวมถึงเห็นน้ำลายที่ยืดเยื้อของมันด้วย ใกล้ซะจนมองหน้าหมีแทบจะต้องแงนต้องเงยเพราะมันยืนแล้วสูงกว่าเราเยอะ มือของพรานหวันไวเท่าความคิดมือเปลี่ยนจากกำคอปืนมาเป็นปากลำกล้องเงื้อเข้าไปข้างหลังสุดแขนเอาแรงเหวี่ยงฟาดลงบนหน้าสุดแรงเกิดพรานหวันพยายามป้องกันตัวไม่รู้จะทำอย่างไรตีใส่หน้าหมีเข้าอย่างแรงมันไม่ใช่เสียงกระโหลกที่แตกอย่างที่เขาคิดนะครับแต่มันเป็นเสียงของไม้ที่ด้ามพานท้ายปืนถึงกับแตกแล้วก็หักสะบั้นเลยทีเดียว เจ้าหมียักษ์โดนเข้าไปอย่างนั้นมันเซผงะเข้านิดเดียวนิดเดียวจริงๆแต่สิ่งที่ทำลงไปกลับทำให้มันเกิดโมโหโทโสเพิ่มขึ้นมาอีกเสียงคำรามก้องป่าเหมือนวัวถูกเชือดพร้อมๆกันห้าตัวก็ดังขึ้นคราวนี้หัวใจของพรานหวันหล่นลงไปอยู่ที่ตาตุ่มถอยหลังกรูดฝ่ายหมีนั้นก็กางอุ้งเล็บเตรียมตะปบวิ่งใกล้เข้ามาร่างใหญ่นั้นเข้าใกล้เสียจนแทบจะได้กลิ่นลมหายใจที่เหม็นอึกจากมันเลยทีเดียว ใจของพรานหวันนั้นคิดแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นวันอวสานของเขาเสียเป็นแน่แท้แล้วเพราะอาวุธเครื่องทุ่นแรงที่มีนั้นไม่สามารถทำอะไรเจ้าหมีได้เลยแต่ในช่วงของความเป็นและความตายที่ลอยวนเวียนอยู่ตรงหน้าความคิดความวิตกกังวลความกลัวที่เกิดขึ้นในใจแต่มันก็มีจิตสำนึกกระตุ้นเตือนให้นึกถึงเสียมที่ใช้ขุดหน่อไม้เมื่อสักครู่ถึงแม้มันจะเล็กและไม่มีพิษสงอะไรแต่ก็ยังดีกว่าที่จะไม่มีอาวุธอะไรในการตอบโต้เจ้าหมียักษ์เลย แทบจะไม่เสียเวลาเลยเขาคว้าเอาเสียมมาไว้ในมือแล้วก็เตรียมท่าแทงเหมือนกับทหารที่กำด้ามเอาไว้แน่นปลายเสียมที่เป็นเหล็กแล้วก็มีความคมเล็กน้อยมันถูกแย่ถูกทิ่มถูกแทงไปบริเวณหน้าหมีซึ่งก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างมันเหมือนกับหมัดแย็บที่ไม่สามารถเปิดบาดแผลใหญ่ได้แต่มันก็ทำให้ศัตรูคือเจ้าหมียักษ์ต้องพวักพะวงปิดป้องหลบซ้ายหลบขวาไปมาเช่นเดียวกันเหมือนกับล่อหลอกให้คู่ต่อสู้เปิดช่องว่างให้หมีไม่ใช่นักมวยพรานหวันก็เป็นพรานที่สามารถควบคุมสติได้ดีเยี่ยมทันทีที่หมีเปิดช่องว่างให้ตรงหน้าอกซึ่งเป็นโคนรูปตัววีสีขาวพรานหวันกระตุกเสียมแล้วก็ง้างสุดแรงเกิดเขาไม่สนใจอะไรแล้วโถมตัวสุดแรงพุ่งเต็มเหยียดแทงไปที่บริเวณโคนรูปตัววีแล้วท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าเสียมที่แสนจะทื่อพอแทงสุดแรงผสมกับน้ำหนักตัวหมีที่ว่าเป็นหนึ่งในสัตว์หนังเหนียวในป่าปลายเสียมที่ว่าแหลมคมพอสมควรบวกกับน้ำหนักตัวของพรานที่ก็มีไม่น้อยแล้วก็พยายามทิ่มเข้าไปที่จุดตายอย่างเต็มที่แต่ปลายเสียมสามารถเข้าไปได้เพียงแค่ครึ่งนิ้วเท่านั้นมันแทบจะไม่ระคายผิวของเจ้าหมียักษ์เลย เข้าไปแค่นิดเดียวคงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่เขาก็พยายามกดด้ามเสียมเอาไว้ให้แน่นไม่ยอมปล่อยมือแล้วก็ต้องยันเอาไว้ไม่ให้มันเข้ามาใกล้สัญชาตญาณป่าหมีก็ตะปบด้ามเสียมนั้นทันทีสัญชาตญาณของสัตว์เมื่อมันเจ็บปวดมันก็ต้องต่อสู้สุดชีวิตและแน่นอนว่าด้วยสัญชาตญาณของหมีมันคงจะอยากใช้กรงเล็บตะปบถลกหนังหัวของพรานหวันให้ได้สิ่งที่มันทำก็คือมันสาวไม้ไผ่ด้ามเสียมเพื่อที่จะดึงให้เสียมออกจากร่างกายของมันด้วยแรงอันมหาศาลพรานหวันก็ดึงมันก็ดึงก็เลยตะลุมบอลกันวุ่นวายถูลู่ถูกังท่านผู้ฟังครับเล่ามาถึงตรงนี้พรานหวันกับหมีก็ถูลู่ถูกังกันไปมาปลายของเสียมซึ่งเป็นเหล็กก็ฝังลึกเข้าไปในตัวหมีมากขึ้น ความโกรธความอาฆาตแค้นของมันในช่วงเวลานั้นเสียมอันใหญ่ก็คาอกมันอยู่เลือดแดงฉานก็พุ่งออกมาเต็มไปหมดแล้วแน่นอนว่าเลือดที่ไหลโกรกออกมามากมายอย่างนั้นไม่นานนักเจ้าหมียักษ์ก็หมดแรงสองขายืนไม่ถนัดแล้วในที่สุดสัตว์ร้ายร่างมหึมาก็ล้มฟาดลงกับพื้น เจ้าหมียักษ์ล้มลงทั้งยืนเสียงล้มดังสนั่นหมาสองตัวที่ติดตามมาก็มารุมเห่าแล้วก็โดดเข้าไปถึงกัดตามส่วนต่างๆของร่างกายพรานหวันที่สิ้นเรี่ยวสิ้นแรงสั่นไปหมดทั้งตัวทรุดนั่งก้นกระแทกกับโคนต้นไม้เขาเหนื่อยแทบขาดใจมองดูร่างหมีที่กระตุกกระตุกอยู่สองสามทีมีเสียมปักอกคาเดอยู่ถ้าไม่มีเสียมขุดหน่อไม้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพรานหวันจะรอดชีวิตมาคุยมาเล่าเรื่องราวนี้ให้ลูกหลานฟังได้อย่างไรเพื่อนฝูงสามสี่คนที่บ้างก็อยู่ในกอไผ่เข้าไปได้ออกไม่ได้บ้างก็เป็นทาซานเป็นชะนีหนีอยู่บนยอดไม้บ้างก็กลายเป็นนักวิ่งร้อยเมตรวิ่งทำเวลาได้มากกว่านักวิ่งกีฬาโอลิมปิกทีมชาติไทยซะอีกแน่นอนว่าต่อให้เป็นเพื่อนจะรักกันแค่ไหนถ้าจะต้องสู้กับหมียักษ์ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่มีใครเอาด้วยหรอกครับกัลยาณมิตรก็กัลยาณมิตรเถอะครับถึงยามที่ต้องเอาชีวิตรอดแล้วล่ะก็ทุกคนต่างก็กระจัดกระจายกันไปหมดใครจะไปกล้าแลกกับหมีล่ะครับก็มีแต่พรานหวันคนเดียวที่ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาสู้ แต่ในที่สุดแกก็รอดชีวิตมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ หมีเป็นสัตว์ที่ถ้าเจอในป่าแล้วเลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงนะครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ต้องสู้กับมันก็บอกได้เลยว่าตัวใครตัวมันเพราะคงไม่มีใครพกเสียมเข้าป่าไปด้วยทุกคนใช่ไหมครับปัจจุบันนี้พรานหวันอยู่บ้านใหม่ อยู่ที่เมืองงายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ใครผ่านไปกราบไหว้สถูปสมเด็จพระนเรศวรแล้วบ้านเขาอยู่แถวๆนั้นจะเลยไปพูดคุยกับแกบ้างก็ได้เพราะคนที่กล้าหาญอย่างเขาอาศัยอยู่บนดอยนางติดดอยหลวงเชียงดาวนั้นพรานหวันนับว่าเป็นผู้มีน้ำใจเป็นยอดส่วนนอกจากวีรกรรมการต่อสู้กับหมีจนกลายเป็นตำนานของผู้คนแถวนั้นแล้ววีรกรรมที่ทำให้เขาเฉียดคุกเฉียดตารางนิดเดียวก็คือการยิงเลียงผาบนดอยนางหลังบ้านที่เขาอาศัยอยู่นั่นแหละครับเกือบจะโดนเจ้าหน้าที่จับไปเข้าคุกแล้วเพราะดันไปยิงสัตว์สงวนนั่นเอง นี่คือวีรกรรมของพรานหวันที่ต่อสู้กับหมีแล้วก็รอดชีวิตมาได้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นผมสังคีต จันทนโพธิก็นำมาถ่ายทอดให้ฟังนะครับหากไม่มีเสียมที่นำไปขุดหน่อไม้ในวันนั้นช่วยชีวิตผมเชื่อเหลือเกินว่าตำนานของพรานหวันที่ต่อสู้กับหมีด้วยเสียมคงจะเปลี่ยนเป็นพรานหวันผู้ถูกหมีถกหนังหัวมาตลบหน้าแล้วก็ต้องกลายเป็นสุดยอดพรานผู้อำลาไพรที่อาศัยอยู่บริเวณเชียงดาวนั่นเองล่ะครับ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวจากคุณลุงสังคีต จันทนโพธินะครับเรื่องราวที่มีความน่าสนใจเรื่องราวที่คุณลุงสังคีตไปพบเจอวิถีของชาวบ้านชาวป่าที่นำมาเล่าสู่กันฟังหากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ